กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ วันนี้ค่ะครีมจะพาเพื่อนๆมาแข่งไถเก้าอี้แสนสนุก แต่ครีมไลท์ทั้งทีมไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนค่ะ รับรองเลยนะคะว่าสนุกตื่นเต้นตลกแล้วก็ฟินไปพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องครีมไลท์ค่ะ วันนี้นะคะครีมจะมาจัดกีฬาสีต้อนรับปีใหม่ให้กับทีมงานทุกคนเล
โอ้
ย
ปีใหม่แล้วเหรอเนี่ย
แต่ว่าจะบอกว่ากีฬาที่เราจะแข่งในวันนี้นะคะ นี่เราจะใช้เก้าอี้เกมมิ่งในการแข่งขัน และเก้าอี้นะคะก็จะเป็นของ Neolution Esport นั่นเองค่ะ ทุกคนคะพร้อมเล่นกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
วันนี้นะคะเราได้ผู้มีเกียรติเป็นมอดของเราในวันนี้ก็คือท่านเพียวแล้วก็น้องญดา
และเกมในวันนี้ของเรานะครับจะเป็นการวิ่งแข่งเก้าอี้ตามเส้นห้ามออกนอกเส้นเด็ดขาดและถ้าใครถึงก่อนนะครับ2คนแรกจะเป็นหัวหน้าทีมของแต่ละฝั่ง เก่งมาก
การมีคนโกงโยนครับทุกคน ใจเย็นเขาโดนถีบ
โกงเหรอ
ไม่เดียวเลยเอิงผัก
มึงแพ้อะไร
ทำตัวอย่างให้ดูไงเขาบอกห้ามออกนอกเส้นนี่คือตัวอย่างการออกนอกเส้น
ผมโดน
ถ้าใครออกนอกเส้นจะโดนฟาดนะครับอย่างรุนแรง
ผมไม่มาช่องพี่ครีมแล้วมีคนไม่ให้เกียรติ
แล้ว เดี๋ยวก่อน
ไปไม่เป็นไรกับผมมาไปเร็ว มันเลือกจุดโฟกัสด้วย
และกฎเพียงอย่างเดียวของเรานะครับก็คือห้ามก้นลุกออกจากเก้าอี้เด็ดขาดถ้าพร้อมกันแล้วเราไปชมการแข่งขันที่สุดมันเลยดีกว่า
อย่างเก้าอี้ในวันนี้นะคะเบาะของเขาเนี่ยก็เป็น Memory Foam นั่นเองที่แบบนุ่มมากๆเลย แล้วก็สบายนะคะ จะมีด้วยกัน 3 รุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Pastel Color นะคะ Black Panther แล้วก็ Twilight ค่ะ
โอ้
อย่างรุ่นของแบงค์นั่งอยู่รุ่นนี้นะคะ จะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลกรัม
อุ้ยเกือบเต็มแม็กแล้วนะเนี่ย 110แล้ว
ใช่ ส่วนรุ่นที่ยูนั่งนะคะ กับคิมไลท์นั่งเนี่ย
อุ้ยผมขอโทษครับผมผิดตำแหน่งไปหน่อย
จะสามารถรับน้ำหนักได้ 150 กิโลกรัมเลยค่ะ
โอ้ยนั่งได้2คนเลยนะเนี่ยต้องลองแล้ว
นั่งตักใช่ไหมของคน
เอา นั่ง
มันจะเกินไปนะ
อ๋อ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่รอถีบเลยเนี่ย เฮ้ยใจเย็นบ้าง
แบงค์นี่ตัวนี้ก็รับได้2คนเหมือนกัน
โอ้ เต็มที่ครับเพื่อนผมแบบมันอยู่ในโลก AI เยอะไง ที่เต็มที่
คนเขาล้อกันทั้ง YouTube นะ
คนเขาล้อกันทั้ง
แบงค์ขายเพื่อนแบงค์ขายเพื่อน
เพื่อนขายผมครับ
ขายอะไรวะ
ขายกูหมด
ต่อไปเราไปแข่งเกมกันเลยดีกว่า3 2 1 ไป
ไปด้วยไปด้วยโอ๊ยพี่ โอ๊ยกลัว
โอ้ย เฮ้ยเลื่อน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 
มาเพราะอะไร
เฮ้ยอยู่ชนกูไอ้
อ้าวพี่ดูพี่ดูพี่ดู
เอาไม่เห็นว่ามีกล้อง
บัมเลยบัมเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้ใบแดง
พี่เพียเขากองเขากอง
โกงเหรอ ไม่ โกง
จะด้วย
โกงเหรอ
เขาดึงผมก่อน
อะไร พี่ชาชนะ
พี่ของน้องเส้น เฮ้ยดันอะไรกันวะ
เตะมันออกไปเว้ย งาน เฮ้ยออกนอกเส้น งอแล้ว
เฮ้ยมันบังเลน
ปาก
เข้ายังอ้าวไม่เข้าเหรอ
รอครับรอ งานติดลม
จะไปไม่ได้
ติดลมครับติดลม
ไม่คนเห็นเหรอ
เฮ้ย
แกเดี๋ยวทำเรา
พี่ไปลมพี่ไปลม
ไหนถึงไหนอะ
เอายังไม่ถึงเหรอ
อะไรของมึงเนี่ยฟอสโอ้โห
เฮ้ย
เอาไปเลย
แม่เกเร
ไม่เอา ติดลมเฮ้ยอยู่แล้วพี่กิมจะเข้าไปแล้ว กูมาตั้งเร็วโหไม่ได้เป็นหัวหน้าทีมมาเพื่อนกูช่วยมึง ไปเลยอยู่ไปเลยไปเลยติดลมติดลมตรงนี้ติดลม
เฮ้ยอย่าถีบดิ
เดี๋ยวเอิงชอบถีบใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไรของมึงเนี่ย
บอกว่าพี่บอกเฮ้ยไปอย่าไปอย่า เดี๋ยว กูทำอะไรผิดเฮ้ยเว้น เฮ้ยโอ้ยที่หนูโดนกูไอ้บอส
พอแล้วพอแล้ว
เอาโอ้ยตีหัวไอ้บอสมึงเจอกู
และตอนนี้นะครับเราก็ได้ผู้แพ้มาแล้ว
พวงชอบดึง
ผมโดนเลยผมเหลี่ยมครับ
ผม พอแล้วอย่ามัวแต่โทษโชคชะตาครับต้องโทษตัวเอง
ผมนี่แม่งสร้างแรงบันดาลใจ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะให้พวกคุณเลือกเลขมา4เลขด้วยจำนวน1 2 3 4ตกลงเองเลยว่าเลือกเลขอะไร
3
2
1
ขอเชิญผู้ชนะเลยครับมอบเหรียญมอบเหรียญ
ขอยื่นหน่อยละกัน
นานๆทีใช่ไหมไม่เคยมีโอกาสหรอก
เอามา ขิงเฉยและนี่ก็คือผู้ชนะของเรานะครับในเกมเมื่อกี้คุณได้ที่หนึ่ง
ฟอสโคตรเก่ง
เหลี่ยมเก่งจัดเลยนะ
มาที่สองที่สอง
เหลี่ยมจนเหลี่ยมอะ
คุณเลือกเลขคู่หรือเลขคี่ครับ
คู่
เลขคู่ครับคุณจะดีใจหรือเปล่าขอเชิญเลขคู่ดึงมาเลยครับ
โอ้ ไม่อยากอยู่ทีมนี้เลยโกง
โกงอะไรอ่ะ
โอเคงั้นตอนนี้ทีมฟอสนะครับก็จะมีไฟกับญดานะครับ
เอา
และ
เดี๋ยวมันเป็นไรล่ะ
และตอนนี้นะครับทีมฟอสก็จะมีเอิงกับไฟนะครับอยู่ร่วมทีมกันแล้วก็ทีมของพี่ครีมนะครับจะมีแบงค์กับยูนะครับ
ครับผมโอ้แบงค์
เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ดีลองเล่นให้ดูหน่อยได้ไหมลองก่อน พลาดแล้ว แบงค์อายุหมดเลยดี10 รอบ
ต่อไปของเรานะครับก็คือเกมตักน้ำให้เต็มเหยือก
เป็นยังไงเอา
ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
เก้าอี้เนี่ยมันสามารถนอนได้180 องศา
ใช่
ปรับนอนได้180เลย
เดียว
ลอง
โอ้มึน
ยังหมุนกี่รอบครับ
หมุน10 รอบนะครับต่อคนต่อครั้ง
อ๋อต้องเข็นไปเติมน้ำเองนะ
เฮ้ยเก้าอี้นั่งสบายมากครับ
เฮ้ย เดี๋ยวมา
ไปเติมน้ำเลยเพื่อน
เดี๋ยวไงต่อ
คุณเป็นมอสนะเรามาคุย
นี่ไงนี่
เข็นต่อเข็นไปตักกัน
มันจะถึงไหมเนี่ยอ๋อต้องยกขึ้นมาแล้วคุณก็ต้องตักน้ำนะครับ แล้วก็เทแบบนี้
เฮ้ยต้องตักน้ำแบบนอนเลย
3 2 1เริ่มหมุนได้เลย
ไปเร็วเร็วเร็วเออ
เร็ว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  เร็ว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 
เออ
ไป
เร็วพี่เร็วเร็ว
ไปเร็วเร็ว
ถึงจะไว้เร็ว
เก็บทรงมาอยู่มันเป็นยังไงมันเป็น
ไปโยโยไปโย เร็วเร็วเร็วโย
อุ้ยเหมือน
เร็วโย
ไปเร็วเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เร็วกว่านี้อีกเร็วกว่านี้อีก
7 8
เฮ้ย
ไปเลยแบ๊ไป
เอาลงครับ
เอาแล้วเอาแล้ว มึงเปิดกูก่อน
และตอนนี้นะครับเราก็ได้ผู้ชนะกันแล้ว นั่นก็คือทีมพี่ครีม
คนนี้
โกงครับวันนี้โกง
ประกอบคุณดูครับผมโดนก่อน
ภูมิใจภูมิใจ
แล้วทีมนี้มีอะไรอยากจะแก้ไขไหมครับ
ไม่มีครับเพราะเพื่อนร่วมทีมผมไม่ดี
เพื่อนติดเวอร์อยู่เมื่อกี้
เพื่อนร่วมทีมแบบหลุดไปแล้ว
เก็บทรงมาอยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ไม่เติมน้ำเลย
เพื่อนเอาเพลินนะ
แกมันหนุกมากเลย
มีอะไรจะบอกทีมนู้นนะ
อยากให้แบงค์เล่นเกมอย่างสุภาพ
ไม่อาย ทำอะไร
ทะเลาะกันอีกแล้วคู่นี้
เมื่อกี้ผมโดนกระทำก่อนครับผมโดนใครก็ไม่รู้ผลักผมเกือบโดนกระบองเพชรอ่ะผมเลยเดือดเลย
นี่น้องเขาใส่เสื้อขาวมานี่เป็นด่างหมดแล้ว
เออเนี่ย
ไม่เป็นไร
เสื้อเปียกกล้องเปียก
ของแบบนี้มันซักออกครับผม
ซักกล้องได้ด้วยเหรอ
ซักได้ครับ
แล้วอะไรที่มันซักไม่ได้ครับ
ใจผมเนี่ยแหละครับใจดำครับผมใจดำครับผม ใจดำมาก
ใจดำซักไม่ออกเหรอ
ใจดำซักไม่ออกครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปวัดกันเกมหน้าดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะ
แต่ผมก็ไม่หวังอะไรจากเพื่อนร่วมทีมเลย
แม่งน้อยใจ
และนี่ก็คือเกมสุดท้ายของเรานะครับนั่นก็คือเกม Battle Royale นี่ เฮ้ยใครทำอะไรวะเนี่ย
บอสเนี่ยผม
เราจะแบ่งกันเป็น2ทีมเหมือนเดิม โดยนี่ครับนี่คือชีวิตของพวกคุณมีแค่3ชีวิตเท่านั้นนะครับต่อคน โอ้ตัวผมเปียกหมดเลยกูไม่เล่นละไม่เล่นละ เรามีเครื่องป้องกันให้ทุกคนแล้วนะครับนี่ก็คือแว่นตาคิดว่าใครจะชนะครับเกมนี้
ให้ ครีมไลท์แล้วกันค่ะเพราะว่าช่องนี้ไม่ใช่ของครีมไลท์ ไม่ต้องน้อยใจนะคะ
ไม่น้อยใจหรอกครับเพราะมาเป็นตัวประกอบอยู่แล้ว เฮ้ย
ช่วยด้วย
ขาดเลยเฮ้ยไม่เล่นแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
มึงบ่นอะไร
แบงค์อย่าดื้อทีมพอปฝั่งมาบอกว่ามึงจะเล่นแรงหนาว กูต้องเปลี่ยนไปกี่รอบแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าไม่งั้นมันจะไม่จบสักทีไป และกฎของเรานะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมนั่นก็คือห้ามคุณลุกออกจากเก้าอี้เด็ดขาดและถ้าคุณน้ำหมดเรามีถังเติมให้นะครับ
โอเคค่ะถ้าทุกคนพร้อมแข่งขันแล้วก็
ถอยถอยถอย
เติมน้ำพี่ทิม
โปรเจกต์ไฟ
ยิงฝั่งเดียวด้วย
พี่คิมเปลี่ยนปืน
ฟอสเติมน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกง
ไอ้แม็กตายแล้ว
ทางครับเหลืออีกหนึ่งครับ
เอาไปเร็ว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 เอาไปเอาไปเอาไป ไอ้อยู่ก่อนฟอส เฮ้ยเหลือกระสุนไหม
ไปเลยสวย ยังเหลืออีกอันหนึ่งเอาอีก
ตัวร้ายตาย
ปืนพังมาพี่คือพี่ไม่โดนสักอันเพราะพี่มัวแต่เติมน้ำไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้โห เฮ้ยเออดัน
เฮ้ยแตกหนึ่งเอิงโอ้ย เฮ้ยฟอสไปแล้วฟอสไปแล้ว
เอา
อยู่แตกแล้ว
ตายแล้ว No. ยังอีกหนึ่ง ตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว นี่คนโกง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 
ตายมาเดียวเว้ย
เดี๋ยวผมแทงให้ผมเหลือสอง
ฟอสแทงเลย
ตอนนี้ และตอนนี้ครับผลตัดสินของเกมนี้ก็ได้ออกมาแล้วผมเสียใจกับพวกคุณทั้งสองคน
อ้าว
พวกคุณต่างคนต่างขี้โกงกัน
ยังไงครับ
คือทีมนี้ก็ลุกออกไปเติมน้ำและทีมนี้ก็ลุกออกไปยิงเพื่อน
คิดดูดิครับผมไปเติม
เขาไม่รักษาเก้าอี้เขาไว้
ก็ผมด้วยความแฟร์ผมก็ลุกเหมือนกันไงแต่
ลุกที่สองคนเลยครับ
ก็ลุกก่อนแล้ว
ผมห่วงครูครีมครับเขามีปัญหากับปืนผมต้องวิ่งเข้าไปดูแต่อยู่ๆก็มีศัตรูมาสองคนแล้วมันภูมิใจมาก
ลุยลุยนี่ลุย
ยิงผมตายมันจ่อปืนอย่างเงี้ยไม่ใช่นัดเดียวแม่งยิงหลายนัดด้วย เรา
ไม่ก็เหลือไว้ให้อีกเป้าหนึ่งไง
ไว้ให้เล่น
อีกเป้าหนึ่งผมเข็นก็หล่นแล้วครับผมเข็นก็หล่นแล้วครับ
อย่างนี้จะตัดสินยังไงคะกรรมการ
งั้นเกมนี้ผมจะให้เสมอกันเพราะว่า
กล้าพูดอย่างนั้นได้ไงครับฝั่งนู้นลุกก่อน
ใจเย็นๆใจเย็น
นี่ก็เปียกฟรีดิวะ
เปียก
เย็นให้เขาชนะไปเถอะครับ
ผมก็ทำตัวน่าสงสารหลังกล้องก็ต่อยกับฟอส
เอาเหรียญไว้เถอะกลัวแล้ว
คิดดูกรรมการยังกลัวเลย
พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวดิฉั ฉันตัดสินให้ เอาเป็นว่าเราเนี่ยฟาวทั้งสองทีมเป็นเสมอแล้วกัน
ดิฉันเห็นด้วย
ใช่เราปีหน้าเดี๋ยวเรามาแข่งกันใหม่
ปีหน้าขอปืนจริงครับปีหน้าขอปืนจริงครับ ขอแบบนัดเดียวล้มเลยครับเดี๋ยวผมจัดให้
โอเคไหมคะทุกคน
โอเคโอเค
โอเคครับโอเคครับ
ขอให้เป็นเงินจริงปีหน้า
เดี๋ยว
มีเงินด้วยครับตายนะครับฝั่งนู้นตายนะครับฝั่งนู้น
ตอนก่อนเริ่มเกมหลังก็ไอ้แบบเอาปืนกระแทกหน้าเพื่อนเลย
ไม่จริงครับ
ยอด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 
เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวปีหน้านะคะ กีฬาสีครีมไลท์จะยิ่งใหญ่กว่าเดิม เราจะมีเงินรางวัลจริง ๆ เลยดิ
ถ้าอย่างนั้นต้องมีรปภมี
มีแพทย์สนาม
ผมแลมโบ้นะครับอย่างนั้นอ่ะ
เอาอย่างนี้ทุกคนพร้อมเล่นไหมคะ
อ๋อ
แล้ววันนี้เพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า
สนุกมาก
หนุกครับหนุกหลังจอครับได้หมด
วันนี้นะคะครีมไลท์ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่มาร่วมสนุกกันเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมส่งท้ายปีของเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ปีหน้าค่ะช่องของครีมไลท์นะคะก็จะมีกิจกรรมสนุกๆให้ทุกคนได้ดูกันนะคะรวมถึงเพื่อนๆอีกด้วย อย่างกีฬาสีเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าขอให้มี EP 2 อันนี้ก็เรียกว่าเป็นกีฬาสี EP 2 ของเราด้วยที่เราใช้เก้าอี้เกมมิ่งของ Neolution นะคะ ในการนำมาเล่นเกมในครั้งนี้นั่นเองค่ะ ปีหน้าเนี่ยครีมจะทำอะไรก็ต้องติดตามกันแน่นอนว่าต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยสนับสนุนนะคะถึง 600,000 sub แล้วเย้ ปีหน้าท่านหวังถึงกี่ sub คะ
2 ล้านครับ
ทุกคนคะช่วยกันด้วยนะคะ อย่าลืมกด sub ให้ครีมแล้วก็อุงเอิงด้วยนะคะ แล้วก็ท่าน SPD ด้วยนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในปี 2566 ค่ะ
ปีหน้าพี่คิมว่า30แล้วดิ
ซัดไม่เลี้ยงเกี้ยงทุกซี่
ตั้งแต่เจอหนูครั้งแรกใช่ไหมก็มองหน้าหนูแล้วหนูก็ถามว่ามองทำไมก็บอกว่านี่เหรอหน้าคนอายุ 30
โอ้ยตัวร้ายในเรื่องตอนทะเลก็พูดอะสูงวัยอะนี่พี่ครีมครับปีหน้าขอเหรียญดีๆหน่อยนะครับนี่จะเป็นเหรียญยศนะครับเนี่ย ไม่ใช่เหรียญทองนะ
นี่ไงหมาตำรวจเคนาย
ล่าสุดว่าผมเป็นหมาแล้วครับ
โอ้ดึงซึ้งดึงเศร้า
จิตวิทยาครับ
ไปทุกคนปิดคลิป
เออ